สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับ ก็ยังต้องจับจ้องมองดูนะครับในตะวันออกกลางนะครับเรื่องความขัดแย้งนะระหว่างทางอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยมันขยายตัวบรรปลายไปกับกลุ่มเฮซบอลเลาะห์นะครับในเลบานอนเพราะมีปฏิบัติการภาคพื้นดินของอิสราเอลนะครับ ส่วนทางใต้เนี่ยนะครับกลุ่มฮูตีนะที่โจมตีบรรดาเรือที่โยงเกี่ยวกับอิสราเอลเนี่ยก็ยังไม่จบนะครับวันนี้ข่าวมันก็มีว่ามีผู้หนุนหลังสิครับมาดูข่าวแปลต่างประเทศจีนกันนะครับว่ามีผู้หนุนหลังฮูตีหรือเปล่า ข่าวบอกนะครับว่าปูติน “เขย่า” ตะวันตกข้อมูลของรัสเซียช่วยเหลือฮูตีโจมตีบรรดาเรือที่เชื่อมโยงอิสราเอลในทะเลแดงหรือไม่ การเคลื่อนไหวใหญ่ของปูตินนะครับในเยเมน “เขย่า” ตะวันตกที่นำโดยสหรัฐและอิสราเอล รัสเซียนะครับได้ส่งข้อมูลการตรวจติดตามของบรรดาเรือตะวันตกแก่ฮูตีรายงานกล่าว รัสเซียนะครับได้ผ่านข้อมูลสู่ ไอ อาร์ จี ซี ของอิหร่านรายงานกล่าว Wall Street Journal นะครับสร้างการกล่าวอ้างที่น่าตกใจเกี่ยวกับบรรดาการโจมตีของฮูตีในทะเลแดง รายงานนะครับได้กล่าวว่ารัสเซียได้จัดหาข้อมูลที่เป็นเป้าหมายต่อบรรดาเรือตะวันตก ในช่วงต้นก่อนหน้านี้นะครับในปีนี้ Wall Street Journal นะครับได้โค้ดคำแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยนามแห่งหนึ่งนะครับในรายงานของพวกเขาที่จะยืนยันการกล่าวอ้างต่างๆนั้น มันได้กล่าวว่าข้อมูลนั้นนะครับได้ถูกส่งผ่านบรรดาสมาชิกขององค์การพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามของอิหร่าน ที่ได้ฝังนะครับอยู่กับฮูตีในเยเมน ข้อมูลดาวเทียมของรัสเซียนะครับได้ถูกส่งให้เพื่อที่จะช่วยเหลือกลุ่มที่หนุกหนุนหลังโดยอิหร่านขยายการโจมตีต่างๆของพวกเขา การอ้างถึงบรรดานักวิเคราะห์ต่างๆนะครับ Wall Street Journal ได้กล่าวว่ารัสเซียกำลังกวนความไร้เสถียรภาพในภูมิภาคตะวันออกกลางที่จะสร้างบรรดาปัญหาต่างๆสำหรับสหรัฐ รายงาน Wall Street Journal นะครับไม่ได้อ้างถึงคำวิพากษ์วิจารณ์ใดๆจากรัสเซียหรือกบฏฮูตี ทะเลแดงนะครับได้กลายเป็นหนึ่งนะสมรภูมิรบสำหรับเหล่าบรรดาผู้ส่งนะครับทางเรือต่างๆนับตั้งแต่ฮูตีได้เริ่มต้นการรณรงค์ของพวกเขาทั้งหลาย ฮูตีนะครับได้พุ่งเป้าหมายเรือต่างๆมากกว่า แปดสิบ ลำซึ่งพวกมันทั้งหลายนะครับได้ถูกกล่าวอ้างว่าเชื่อมโยงนะครับกับทางอิสราเอล กบฏฮูตีนะครับกล่าวอ้างการโจมตีต่างๆของพวกเขาทั้งหลายอยู่ในความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันร่วมกับบรรดาชาวปาเลสไตน์ในกาซากองกำลังร่วมนะครับที่นำโดยสหรัฐเนี่ยได้บรรลุผลการโจมตีทางอากาศต่างๆในเยเมนในการโต้ตอบนะครับต่อบรรดาการโจมตีของฮูตี ในไม่นานมานี้นะครับอิสราเอลยังได้โจมตีบรรดาเป้าหมายต่างๆของฮูตีในท่าเรือฮอดิดาของเยเมนนะครับมันข่าวแปลต่างประเทศจีนนะครับ เป็นการกล่าวอ้างนะครับจากรายงานฉบับหนึ่งนะครับหรือหลายฉบับนะไม่แน่ใจนะครับ ว่า ทางรัสเซียนะครับได้ให้ข้อมูลนะผ่าน ไอ อาร์ จี ซี ของอิหร่านนะครับ ให้แก่ทาง ฮูตีเพราะว่า เหมือนกับว่าอิหร่านเนี่ยนะครับนะได้เข้าไปฝังตัวนะอยู่ในฮูตีในเยเมนนี่แหละและรับข้อมูลข่าวสารนะดาวเทียมจากทางรัสเซียมานะครับในการโจมตีบรรดาเรือที่เกี่ยวโยงกับอิสราเอลในทะเลแดงนะครับนี่เป็นการกล่าวอ้างกล่าวหานะครับจาก รายงานนะครับจาก Wall Street Journal นั่นเองนะจากแหล่งข่าวนะที่ไม่เปิดเผยนามนะแห่งหนึ่งนั่นเองนะครับ นะก็ไม่ทราบว่าจริงเท็จประการใดนะครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า เรื่องราวในดอกกลางเนี่ยจะถูกโยงกับมหาอำนาจนะครับโดยเฉพาะนะครับทางรัสเซียนะที่จะเข้ามาเกี่ยวโยงในดอกกลางนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการกล่าวหานะจากสำนักข่าว Wall Street Journal นะของทางตะวันตกนะครับเราติดตามสถานการณ์นะครับว่าจะเป็นจริงอย่างนั้นหรือเปล่า นะครับเพราะว่าดูเหมือนแล้วเนี่ยมันจะลุกลามบานปลายยังไงชอบกลนะครับต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ